ครูชื่อครูธนพรยุทธศักดิ์ เป็นครู อยู่โรงเรียนเมืองพัทยาเก้าวัดโพธิสัมพันธ์ เป็นวิทยากรประจำชุมชนโพธิสัมพันธ์ ก็มีความ ชอบ หรือความถนัดทางด้านศิลปะ ในการแกะสลักผักผลไม้ เป็นศิลปะประดิษฐ์ที่ น่าสนใจอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ก็มีความยินดีที่จะมานำเสนอศิลปะการแกะสลักผักผลไม้ง่ายๆกับเด็กๆ ครูก็เป็นครูอยู่ที่ โรงเรียนนี้ มาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว การศึกษาของครูจบปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา นะ คราวนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการแกะสลักผักผลไม้กันค่ะ ขอแนะนำให้ นักเรียนได้รู้จักกับอุปกรณ์ อุปกรณ์ชิ้นแรกคือมีด ซึ่งมีดอันนี้จะเอา ไว้สำหรับปอก เฉือนหั่น กับอีกชนิดหนึ่งคือมีดปลายแหลม เล็กๆ ซึ่งเราจะใช้ส่วนปลายไว้สำหรับในการแกะสลัก อุปกรณ์อันแรกที่นักเรียนจะต้องรู้จักคือ มีด หรือเราเรียกกันว่ามีดบาง เอาจะมีไว้สำหรับปอก หั่น เฉือน นะ ลักษณะถ้ามันจะเป็นมันจะใหญ่กว่า ส่วนอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งจะลักษณะเรียวเล็ก ปลายจะแหลม เราจะไว้สำหรับในการแกะสลักผักผลไม้ คราวนี้เรามาแนะนำวิธีการใช้มีด มีดลักษณะการจับจะมี การจับสองแบบ จับโดยใช้ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ คือการจับคล้ายๆกับจับดินสอ คือลักษณะเอาสามนิ้วประกบแบบนี้ เมื่อเราจิ้มไปกับผลไม้ นิ้วนางจะเป็นตัวที่ประคอง การจับ โดยเพื่อ โดยจับมีดที่ด้าม เพื่อจะนำมีดนั้นมา หั่นหรือตัดหรือเฉือน ลักษณะการจับจะกำไว้ที่ด้าม แล้วก็ นำปลายมีดนั้น จดไปที่ ผักที่เราต้องการจะหั่นตัดเฉือน วิธีการแกะสลักและความหมายของคำต่างๆ คำแรกกรีด หมายถึงการนำวัสดุ ที่เราต้องการมา แล้วใช้ปลายมีดที่คม จิ้มลงไปแล้วก็ กรีดออกมา ตามความยาวที่เราต้องการ เรียกว่าการกรีด การจักหมายถึง นำปลายมีด มาตัดให้เป็นเส้น หรือ เป็นฝอย เรียกว่าการจับ การเกลาคือการนำวัสดุ ถือ มือหนึ่งอีกมือหนึ่งถือมีด แล้วนำมีด ไป หั่นเป็นชิ้นๆให้ได้รูปตามที่เราต้องการ โดยที่ผิวเรียบของวัสดุนั้น โดนหั่นออกไป แล้วก็เป็นรูปที่เรา ต้องการให้เป็น เช่น เป็นรูปทรง ดอก ตูม เรียกว่าการเกลา การปอก คือการนำมีดมาปอก ส่วนที่แข็ง หรือจะใช้มีดสองคมนำมาปอกส่วนที่ เป็นผิวของเปลือกที่เราไม่ต้องการออก เรียกว่าการปอก การแกะหมายถึงการนำมีดปลายแหลม มา สลักลงบนเนื้อ ตามที่ เราต้องการให้เกิดความ สวยงาม เรียกว่าการแกะ การเซาะคือการนำมีดปลายแหลม จิ้มไปที่เนื้อวัสดุที่เราต้องการ ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา ตามความลึก ถ้าต้องการลึกมากก็กดไปให้ลึก ถ้าตื้นหน่อยก็ ไม่ต้องลึกมากนัก แล้วก็นำส่วนที่เราไม่ต้องการนั้นออก เรียกว่าการเซาะ การปาดคือการนำมีด มาหั่นลงบนวัสดุที่เราต้องการปาด ค่อยๆเลื่อนมีดไป ให้มีความหนาเท่าๆกัน การเสียบ คือการนำวัสดุที่มีส่วนยาวเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไม้มา แทงลงไปที่วัสดุนั้น ตรงกลาง แล้วนำไป แทงลงไปตรงกลางกับวัสดุอีกชิ้นหนึ่ง เพื่อให้ ติดกัน เรียกว่าการเสียบ การคว้านคือการนำมีด แทงเข้าไปข้างในตรงแกนหรือตรงเมล็ด หมุนไปโดยรอบ เพื่อที่จะนำแกนตรงกลางนั้น ให้หลุดออกมา เรียกว่าการคว้าน การตัดคือการนำวัสดุวางลงบนเขียงแล้วใช้มีด หั่นลงไปให้วัสดุนั้นแยกออกจากกัน การเสี้ยมคือนำมีดมา ตัดส่วนที่ไม่ต้องการ จากส่วนที่กว้างออกแล้วทำให้แคบลง เรียกว่าการเสี้ยม การฝานคือการนำมีดมาวางลงบนวัสดุแล้วหั่นเป็นชิ้นบางๆ เรียกว่าการฝาน การหั่นคือการนำมีดมากดลงที่วัสดุให้แยกจากกัน แล้ว เฉือนไปเฉือนมา เรียกว่าการหั่น การเหลาคือการนำ วัสดุมา เสี้ยมตรงปลายให้แหลม เพื่อที่จะนำ ไปเสียบกับ อีกชิ้นหนึ่ง เรียกว่าการเหลา การเฉือนคือการนำมีดมา หั่นลงบนวัสดุให้มีขนาด ตามที่เราต้องการ การลอกคือการนำวัสดุที่อยู่ ที่ผิวนอกออก ด้วยมือ เรียกว่าการลอก สะเด็ดคือการนำผักขึ้นจากน้ำและปล่อยให้น้ำหยดจนหมด เรียกว่าสะเด็ด การยึด คือการนำ มีดมาหั่นบางๆบริเวณผิว แล้วใช้ ไม้แหลมๆ เป็นตัว เสียบยึดเข้ากับที่เราต้องการเรียกว่าการยึด การแบ่งจะนำผัก มา ใช้มีดหั่นไปบริเวณที่เราต้องการจะแบ่ง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแบ่งเป็นกี่ส่วน เราก็จะแบ่งเท่าๆกันตามที่เราต้องการ เรียกว่าการแบ่ง การเพเยอจะนำปลายมีดกรีดไปที่เนื้อ ผลของผัก เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วใช้ส่วนของปลายมีด ปาดบริเวณมุมแหลม เราก็ดันยอดแหลมขึ้นมาเรียกว่าการเพเยอ